ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราตั้งใจจะให้ท่านทั้งหลายนะครับ ที่เป็นแฟนรายการของเรานั้นมีความสุขและมีความสวยตลอดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านทั้งหลายที่สิ้นเดือนนี้จะกลายเป็นคนว่างงาน
อ๋อช่วงฤดูการเกษียณ
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ก็มีหลายคนนะพอจบหลุดจากภาวะของการทำงานก็คือเกษียณอายุราชการอะไรต่างๆแล้วก็มีงานอื่นเข้ามาทดแทน
คือถ้ามีงานอื่นขึ้นมาทดแทนก็ดีไป
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยต้องทำใจให้ได้
สมัยก่อนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใช่ไหมอาจารย์
นะคะ ใช่ไงแต่ที่สมมติเราจะไม่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย
อืม
ต้องทำใจให้ได้
ทำใจให้ได้
เพราะคนบางคนเนี่ย <coughs> หนึ่งติดงาน
อ๋อเป็นพวก workaholic
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อมีงานทำก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ
อืม ไม่เพราะเวลาไปทำงานก็จะต้องมีเพื่อนร่วมงานมีลูกน้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก
หนึ่งไม่ได้ทำงานจะรู้สึกตัวเองเหมือนไร้ค่า
ครับ
สองไม่มีลูกน้องมาดูแลเอาใจใส่
ไม่มีคนพะเนาพะนอเอาองค์เอาใจเออ
ไม่มีคนพะเนาพนอ เพราะฉะนั้นการที่คนเราเนี่ยเมื่อเกษียณแล้วเนี่ยมีเรื่องต้องทำใจหลายอย่าง
ครับ อืม
นะคะทำใจที่เราจะอยู่ว่างเฉยๆแล้วจะเอาอะไรเข้ามาทดแทนที่ทำให้เวลาไม่ผ่านไปอย่างไร้ค่า
ครับ อืม ทำยังไงครับอาจารย์
ก็คือหาอะไรที่ชอบทำในวัยที่เราสามารถทำได้
หนึ่งอายุเยอะ ใช่ไหมฮะ
บางคนเนี่ย
ต้องหากิจกรรมที่ไม่หกโหมเกินไป
บางคนเขาก็เลี้ยงต้นไม้
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ส่วนบางคนที่เขาทำกับข้าวกับปลาเป็นเขาก็เริ่มทำขนมนมเนยนะคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดทำได้เยอะก็ฝากขาย
ฝีมือดีหน่อย
ถ้าทำได้น้อยก็ให้ลูกให้หลานกิน
อืมอืม
นะคะอันนั้น
ต้องหาให้เจอก่อนใช่ไหม
ใช่ อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไร้ค่า
ครับ
แล้วก็อย่าอารมณ์เสีย
เออ
คืออย่าเป็นคนแก่ที่ทำให้ลูกหลานไม่อยากอยู่ใกล้
ขี้งุดงิด
นะ
ขี้บ่น
อย่างบางคนเนี่ย แม่บอกลูกเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ไปเยี่ยมคุณยายกันนะ
อืมอืม
ไปอีกแล้วเหรออันเนี้ยแสดงว่า
คุณยายน่ารำคาญ
คุณยายน่ารำคาญ นะแต่ถ้าบอกไปแล้วเหรอแม่โอ้ดีใจจังเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไปหาคุณยายแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> อืม แสดงว่าคุณยายต้องมีทีเด็ดอย่างนี้สิ
ต้องมีความน่ารักอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใช่ไหมคะ
อาจารย์มีคำแนะนำไหมสำหรับผู้ใหญ่ที่จะทำให้ลูกหลานเนี่ยรักแล้วก็อยากจะมาเจออยากจะมาใกล้ชิดอยากจะมา
คุยเรื่องที่เขาอยากคุยด้วยไม่ใช่คุยเรื่องที่คุณยายอยากคุย
เจอ คุยเรื่องที่ลูกหลาน
อยากคุย
อยากคุยด้วย โอ้
แล้วก็รู้ในสิ่งที่ลูกหลานภูมิใจ
รู้ในสิ่งที่ลูกหลานจะภูมิใจอืม
แล้วก็ถามไถ่ในเรื่องนั้น
อืมอืมอย่าคุยได้อย่างต่อเนื่อง
ตัวอย่างต้นเนี่ยเล่นละครเป็นไงต้นช่วงนี้เล่นเรื่องอะไรมั่ง
ครับ อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราอยากคุยด้วยกับเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อาอ๋อ
บางคนเป็นนักกีฬาบางคนกำลังทำงานมีความก้าวหน้าบางคนเป็นนักขายยอดขายเดือนนี้เป็นยังไงอะไรสมอง
ครับ อืม คุยเรื่องที่เขารู้สึกภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจนะคะ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่าเอาอดีตที่น่าหัวเราะเยาะเย้ยมาถากถาง
เออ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 
คือคนแก่บางคน <laughs> เอามาแล้วเหรอโอ้ยยังจำได้เมื่อตอนเด็กๆโอ้ย
เออ อะไรอย่างนั้น
ใช่
อ
ยิ่งถ้าเกิดืเขามากับเพื่อนมากับคนรักเนี่ยหยุดเลยนะ
ม อาย เอออย่ามาแซวกันนะว่างั้น
คืออย่ามาแซวในเรื่องที่เมื่อตอนในอดีตเราทำไปในวัยนั้น
ครับ เรื่องเชิมเชิมโก๊ะโก๊ะลูกหลานจะอาย
นะ ซึ่งบางทีเราเองหวนกลับไปคิดว่าเมื่อตอนที่เราเด็กๆเราทำอะไรเรายังรู้สึกเลยว่า
ครับอืม
ไม่อยากจะจำเลย
อับอายเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้เป็น
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
คนสูงวัยที่น่ารักในวัยเกษียณก็สามารถทำได้
ทำได้
อืม
แล้วห้ามขี้บ่น
ครับ
โดยไม่ยิ่งการบ่นในการคาดหวังว่าเด็กเนี่ย
อืม
จะเป็นเหมือนสมัยตัวเอง
อืม
อุ้ยตายเดี๋ยวนี้เป็นกันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเกิดมาไม่เคยนึกไม่เคยเห็นว่าจะเจออะไรอย่างนี้
รับไม่ได้
ใช่ไหม
เออ
หรือบางทีก็สมัยนึงนี่นะฉันจะบอกให้นะ สมัยยายเนี่ยไม่มีหรอกจะได้พกเงินเป็นถุงเป็นถังขนาดนี้ต้อืงกระเม็ดกระแมใช้กันเป็นรายวันนี่พ่อแกแม่แกเนี่ยนะให้แกเป็นสัปดาห์แล้วเป็นยังไงมันชนไหมแค่พฤหัส
อ ม ไปตั้งแต่ประโยคแรกแล้วฮะ
เนี่ยบางคนเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> เออลูกหลานก็ไม่ได้อยาก้เข้าใกล้
โอ ยสมัยยายเนี่ยนะทวดแกเนี่ยให้ไม่กี่ตังค์แล้วยายก็ให้เป็นรายวัน
เออ
มีใช้ก็ต้องใช้ไปไม่มีใช้ก็ต้องทนเอานี่แกได้เป็นอาทิตย์
เนี่ยฮะ
ยังไม่ทันถึงวันอาทิตย์เลยมาถึงวันศุกร์แล้วพฤหัสหมดแล้ว
เนี่ยฮะหันไปลูกหลานก็จะอยู่ท่านี้ <laughs>
<laughs> คือ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย
บางคนทำไมเป็นคนแก่ขี้บ่น
ผมชอบคำพูดที่อาจารย์พูดอยู่เสมอเลยว่าต่อให้คนอายุมากเนี่ยเป็นคนแก่ก็จริงแต่อย่าทำตัวเก่า
ใช่ถูกต้อง
อย่าพูดเรื่องเก่าๆอย่าไปทำให้ดูแบบคล่ำคลึก
คือ เราเป็นคนแก่ยังไงก็ตามนะ เราต้องตามโลกยุคนี้ให้ทัน
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่แค่ว่าคุณยาย
ครับ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรของแกเหรอ
เนี่ยถ้าเป็นคุณยายแลุ้วแบบว่า
เพราะว่าค ณยายโอ้ยแหมวันนี้บอกรักยายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
วันคุณยายบอกว่า
<laughs> มันก็อย่างงี้ไงเราทันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย่
<laughs> ใช
แล้วบางทีบอกนี่มานี่มานี่
อืม
เดี๋ยวทำนะเดี๋ยวยายจะบอกอะไร
ยายบอกว่าไงฮะ ไอ้ย่า
<laughs>
เนี่ยเรื่องน่ารักน่ารักก็เกิด
ยายก็รักหลานเหมือนกัน <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหม
ยายไปหยิบสมาร์ทโฟนมาส่งสติ๊กเกอร์
อะไรส่งสติ๊กเกอร์อุ้ยยายได้เซตนี้มาจากไหนยายก็มีเวทหนทางของยายแล้วนะ <laughs> น่ารักออก
<laughs> เรื่องน่ารักดีออกนะ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยเกษียณไม่ใช่วัยที่น่ารำคาญไม่ใช่เป็นวัยที่ไร้คนดูแลหรือไร้คนรักเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันครับกับเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากวันนี้ต้องติดตามกันในช่วงหน้าครับ
ทำให้เป็นสิ